โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 665 คน ผู้บริหาร 2 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 38 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกมุ่งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีสมรรถนะการดำรงชีวิตในโลกแห่งศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รู้รักสิ่งแวดล้อมและภูมิใจในท้องถิ่น มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล โดยการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน โดยมีท่านสงวน เสือสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก ให้คำแนะนำ พร้อมพาทำงานบริหารงานในหน้าที่หลัก 5 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ริเริ่มวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนำสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามผล ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีแผนพัฒนามาตรฐานการศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปีใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพเป็นไปตามหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีระบบการนิเทศที่เข้มแข็ง มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริง องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้กำหนดภารกิจการบริหารงาน 4 ฝ่ายคือ การบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับนโยบายและหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาใช้เป็นหลักในการบริหารจัดการโรงเรียน ริเริ่มพัฒนางานด้านบริหารทั้ง 4 ฝ่าย เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติงานประจำปีที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้ผู้ปกครองนิยมนำบุตรหลานส่งมาเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกๆ ปี มีการริเริ่มพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การบริหารโปร่งใสตรวจสอบได้ องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ริเริ่มนำสื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้เรียน พร้อมกำหนดแนวทางพัฒนาตามหลักการทรงงานของพ่อหลวงร.9 เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ส่งเสริมและสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สถานศึกษาเข้มแข็ง มีนวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย นักเรียนมีพัฒนาการเรียนรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ครูมีประสิทธิภาพในการพัฒนาผู้เรียนรวมกับเครือข่าย นักเรียนเห็นถึงพิษภัยของยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด จำนวนนักเรียนติดสิ่งเสพติดลดลง นักเรียนร้อยละ 80 ได้รับทุนการศึกษาเพื่อคุณภาพชีวิต โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและเครือข่ายมากขึ้น องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาเข้ารับการอบรม สัมมนาอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาโรงเรียน พัฒนาครูอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ด้านนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 14 นโยบาย 5 จุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกได้ดำเนินการตามนโยบายเพื่อการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยการจัดการพัฒนาการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย พัฒนานวัตกรรมต่อยอดสู่ห้องเรียนวิธีใหม่ ด้วยเทคโนโลยี จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ต่อยอดการจัดการเรียนรู้ Active Learning ส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดความสนใจด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมีจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สร้างเครือข่ายระหว่างสถานศึกษากับทีมสหวิชาชีพ จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยมีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวังและการดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยงเด็กตกหล่นเด็กออกกลางคันเด็กไร้สัญชาติ ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้สมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ในส่วนของนโยบายเร่งด่วนควิกวินประจำปีงบประมาณ 2567 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การคืนครูสู่ห้องเรียน เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล แก้ปัญหาการเงินของครู โดยให้ครูตระหนักใช้จ่ายเงินพอประมาณ บริหารจัดการขยายโอกาสทางการศึกษา ไม่เพิ่มภาระงานครูในการทำเอกสารที่ไม่จำเป็นและการสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต ซึ่งนำไปสู่หลักการและแนวปฏิบัติตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ งานกิจกรรมขององค์กรโดยมุ่งเน้นการพัฒนาการสื่อสารทุกช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารได้ ความสำเร็จในการพัฒนางาน การบริหารจัดการโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก 1. การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สรุปเหรียญรางวัลดังนี้ เหรียญทอง 25 เหรียญ เหรียญเงิน 11 เหรียญ เหรียญทองแดง 2 เหรียญ ได้รับรางวัลชนะเลิศ 4 รายการดังนี้ การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอน 4 บท ป.4 ถึง ป.6 การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ป.1 ถึง ป.3 การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ป.4 ถึง ป.6 2. การแข่งขันจินตคณิตชิงแชมป์ภาคใต้ตอนบน ครั้งที่ 5 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศและถ้วยรางวัลจำนวน 14 ใบ 3. รางวัลการประกวดเรียงความร้อยถ้อยคำร้อยความทรงจำจากดวงใจ ชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เข้าร่วมแข่งขันเขตตรวจราชการที่ 6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่เด็กหญิงสุรติการ จันคง 4. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลโอเพ่นเฮาส์นักเรียนรุ่นอายุ 13 ปี ณ โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ 5. ภาคีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ได้สนับสนุนเงิน1,300,000 บาท เพื่อสนับสนุนกองทุนว่ายน้ำเพื่อชีวิตโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการและแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการบริหารจัดการบุคลากรให้เกิดคุณภาพ ทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุดต่อผู้เรียน การบริหารดังกล่าวนี้ได้ดำเนินการภายใต้การนำของนายสงวน เซอสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก ร่วมกับฝ่ายงานบริหารทุกฝ่าย และคณะครูบุคลากร โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก ขอขอบพระคุณครับ